ไปดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามกดทุกๆอย่างให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Oily ชนีไทยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับออยอีกแล้วนะคะ พร้อมกับรีวิว โลชั่นน้ำหอม ซึ่งวันนี้เราจะไม่ได้มารีวิว ซึ่งวันนี้เราจะไม่ได้มารีวิวโลชั่นน้ำหอมมาดามฟินนะคะ แต่เราจะมารีวิวน้ำหอมจาก เซเว่น อีเลฟเว่น ทำไมต้องรีวิว โลชั่นน้ำหอมจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ นั่นก็เพราะว่า เซเว่น อีเลฟเว่น มันอยู่ทุกที่เดินไปทางไหนก็เจอ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุก สองสามร้อย เมตรในเขตเมืองคือแบบมี เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ และที่สำคัญมันหาซื้อง่าย เข้าไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ เราก็เจอ น้ำหอม โลชั่นน้ำหอมของสองยี่ห้อนี้ ซึ่งออยจะมาลองให้ดูว่ามันหอมหรือเปล่า ซึ่งโลชั่นน้ำหอม ของสอง ซึ่งโลชั่นน้ำหอมของสองซองนี้นะคะ ราคาก็ถูกนะคะ คือออยไม่มั่นใจว่าอันไหนคือ สี่สิบเก้า หรือ ห้าสิบเก้า นะ แต่ว่าสอง สองซองเนี้ยราคาอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็เข้าไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ลองกันได้เลย ด้วยแพ็กเกจก็ เรามาที่อันแรกกันก่อนนะ เรามาที่ซองแรกกันก่อนนะคะ ทำไมออยต้องบอกว่าทุกวันนี้ทำไมเราต้องแบบต้องการโลชั่นน้ำหอมนะคะ เพราะว่าบางครั้งอะน้ำหอมที่เป็นสเปรย์ฉีดนะคะออยว่ามันไม่เพียงพอ แต่ว่าโลชั่นน้ำหอมเราสามารถพกพาไปข้างนอกสามารถใส่กระเป๋าใบเล็กๆของเราได้ แล้วก็เราก็จะใช้ทามือทาแขนตลอดนะคะ แล้วระหว่างวันถ้าใครทำงานอยู่ในห้องแอร์เราก็สามารถที่จะใช้โลชั่นน้ำหอมนี้ทามือทาแขนของเราเพื่อไม่ให้ผิวของเราแห้งไปนะคะ แถมทาไปแล้วกลิ่นมือเราก็อยากหอมอีกด้วย ส่วนอันแรกนะคะเป็นของ Moon R House Moon R House นี่นะคะเป็นโลชั่นน้ำหอมสัญชาติเกาหลี ซึ่งแพ็กเกจของเขาดูดี น่ารักมากๆเลย สีชมพูมุ้งมิ้งด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเห็นสิวเราชัดหน่อยนะ เพราะว่าเพิ่งไปกดสิวมาวันนี้วันที่สองเอง ยังไงก็ให้โฟกัสที่น้ำหอมนะจ๊ะ อย่าโฟกัสที่สิว โอเค เรามาต่อกันเลยอย่านอกเรื่อง นั่นก็คือ Moon R House นะคะ Moon R House มีส่วนผสมของกลูตาไทโอน เป็นน้ำหอมที่มีส่วนผสมของกลูตาไทโอนและก็คอลลาเจน คอลลาเจนอย่างเดียวไม่พอยังมาพร้อมวิตามินซีช่วยทำให้ผิวของเรากระจ่างใสผิวสวยกระจ่างใสขาวออร่า เพราะมีกลูตากับคอลลาเจนอีกด้วย ชื่อเต็มของเขานั่นก็คือ Moon Moon R House White Perfume Lotion นะคะ ซึ่งเขาบอกว่า three in one นั่นก็คือช่วยบำรุงผิวให้กระจ่างใส แล้วก็กลิ่นหอมติดทนนานตลอดทั้งวัน ซึ่งจากที่เช็คจากหน้าซองนะ สารบำรุงเขาค่อนข้างที่จะเพียบอยู่เหมือนกัน ซึ่งนั่นซึ่งจากการเช็คที่หน้าซองนะคะ ส่วนผสมของเขาค่อนข้างที่จะบำรุงผิวได้ดีเลย นั่นก็คือเขาก็จะมีกลูต้ากับคอลลาเจนแล้วก็วิตามินซีช่วยบำรุงผิวของเราชุ่มชื่นทำให้ผิวกระจ่างใสแถมยังได้กลิ่นหอมด้วย โอเค เราไปลองกันเลย เขาเคลมไว้ด้วยนะว่าตัวหอมฟุ้งผิวเด้งสวยนั่นก็คือแบบว่าเป็นโลชั่นอย่างเดียวไม่พอ ยังบำรุงแล้วก็ทำให้ตัวเราหอมเลยนะคะ จากกลิ่นที่ดมนะคะก็จะมัน กลิ่นก็จะออกหอมๆหน่อยๆนะคะ ออกหอมๆแบบกลิ่นไม่ฉุน ซึ่งมันเหมาะสำหรับผู้หญิงมากเลย คือมันกลิ่นไม่ฉุนอะทุกคนเห็นนะ นี่ทาบำรุงไปได้เลยนะคะ ทาบำรุงไปได้เลยนะ แต่เราชอบกลิ่นหอมนี้มากอะ มันเป็นกลิ่นเหมือนดอกไม้อะเป็นกลิ่นหอมสดชื่นเหมือนดอกไม้ แล้วก็กลิ่นไม่ฉุนสามารถใช้ได้ทุกวัน เป็นกลิ่นที่แบบ มุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งมากเลยอะเหมาะสำหรับวัยรุ่นมากเลยอะเหมาะสำหรับสาวหวานสาวโรแมนติก เฮ้ยมันแบบ คืออันนี้คือกลิ่นบอกเลยว่าสายเซ็กซี่ไม่เซ็กซี่นะจ๊ะแต่ว่าถ้าใครอยากให้ตัวหอมละมุนแบบน่าหลงไหลอะออยแนะนำเลย คือแบบแต่ว่า <laughs> อยากจะบอกว่าฉันบีบเยอะมากนะบีบเยอะมากแล้วก็วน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  เพราะว่ามันยังหนึบหนึบอยู่เพราะว่าเราไม่ได้ทาแค่แขนนะเราทาแค่ฝ่ามือ นี่ เฮ้ยชอบโอ้ยชอบกลิ่นนี้นะชอบชอบชอบ ดูดอกไม้เขานะคะ ดูดอกไม้เขาก็ค่อนข้างที่จะเยอะดอกกุหลาบดอกซากุระนะ ส่วนผสมของเขานะแล้วเจ้าตัวข้างหลังนะที่เขาเคลมไว้นะว่ากลิ่นหอมติดทนนานตลอดทั้งวันเหมือนฉีดน้ำหอมแล้วก็มีส่วนผสม มีส่วนผสมผสานของคอลลาเจนและกลูตาไทโอนซึ่งแน่นอนว่าคอลลาเจนกับกลูตาไทโอนมันดีกับผิวแน่นอนแล้วก็ยังมีวิตามินซีจากผลคามูคามูผลคามู ออยอยากจะบอกว่าผลคามูคามูเป็นผลไม้ที่ มันมีวิตามินซีสูงมากซึ่งเขานิยมนำมาใช้เป็นส่วนผสมในการผลิตโลชั่นหรือครีมบำรุงผิวนะคะ ต่อไป อันนี้คือ Face to Face Charming Blossom Face to Face Charming Blossom Perfume Serum นะคะ เจ้าแพ็กเกจตัวนี้ก็คือ สองตัวนี้อะแพ็กเกจค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะนั่นก็คือแบบเน้นสีชมพูมุ้งมิงนะจ๊ะเป็นโลชั่นน้ำหอมเนื้อเซรั่มผิวหอมมีออร่า ตลอดทั้งวันนะคะช่วยบำรุงผิวไม่เหนียวเหนอะหนะหอมละมุนแล้วก็ ทำให้ผิวนุ่มลื่นเรียบเนียนนะคะ โอ้ แล้วก็รายละเอียดข้างหลังของเขานะ รายละเอียดข้างหลังของเขาก็คือมีคอลลาเจน มีคอลลาเจน hyaluronic acid วิตามิน บี สาม แล้วก็กลูตาไทโอนคือสองสิ่งนี้มี มีสารที่ช่วยบำรุงผิวด้วยกันคือกลูตาไทโอนแล้วก็คอลลาเจนนะคะซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าพวกกลูตาไทโอนพวกคอลลาเจนก็จะทำให้ผิวนุ่มลื่นเรียบเนียนดูอ่อนเยาว์ทำให้ผิวกระจ่างใสบำรุงผิวทำให้ผิวเราขาวใสอย่างมีออร่านะคะ คือแบบบำรุงผิวน้ำหอมคือแบบ คือเป็นน้ำหอมไม่พออ่ะคือยังช่วยบำรุงผิวอีกนะ โอเคงั้นเรามาลองกัน คือเฮ้ย คือกลิ่นแบบ กลิ่นมันหอมมากอะ กลิ่นมันหอมนะ มันหอมเหมือนดอกไม้เหมือนวิ่งอยู่ในสวนดอกไม้สวนแบบ สวนแบบทางยุโรปอะ อืม คือออยไม่มั่นใจนะว่าเขาใช้กลิ่น คือออยไม่มั่นใจนะว่าเขาใช้กลิ่นจากดอกไม้อะไรแต่สิ่งที่เราสัมผัสได้คือมันเป็นกลิ่นแบบผู้ดี มันเป็นกลิ่นแบบผู้ดีกลิ่นคล้ายๆดอกคาร์เนชั่น มันเป็นกลิ่นเหมือนดอกคาร์เนชั่นเป็นกลิ่นเหมือนดอกคาร์เนชั่นให้นึกถึงแบบ หนังฝรั่งแล้วแบบพระเอกนางเอกกำลังวิ่ง ทำแบบฉาก love scene โรแมนติกอยู่ในสวนอะอยู่ในสวนอังกฤษอย่างเงี้ยเออสวนฝรั่งเศสอย่างเงี้ยเป็นหนังย้อนยุคนิดนึงเงี้ยคือแบบเป็นเป็นเป็นอย่างนั้นจริงๆคือเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยอันนี้ก็ยังหอมติดทนอยู่ ฝั่งนี้เพิ่งทาไปแน่นอนก็ต้องหอมแต่เดี๋ยวเวลาผ่านไป ออยจะต้องเช็คดูว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวออยจะมาบอกอีกทีว่า ออยจะใช้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วผ่านไป สามสี่ ชั่วโมงอะกลิ่นมันจะหอมอยู่ไหมว่ากลิ่นมันจะติดทนนานจริงหรือเปล่าแต่โดยคร่าวๆนะตอนนี้กลิ่นหอมแต่ถ้าให้ถามว่า ออยชอบอันไหนคือเอาจริงๆออยชอบอันไหนใช่ไหมคือจริงๆอะได้ทั้งสองกลิ่น แต่ออยชอบกลิ่นนี้มากกว่าของมูนอาเฮา ถ้าใครเป็นสายเกาหลีอะถ้าใครเป็นสายเกาหลีเนี่ยคือมูนอาเฮาจริงๆแต่ถ้าใครชอบ หอมแบบสไตล์ฝออะ ให้อันนี้ Face to Face คือ Face to Face แบบจะเหมือนแบบสายฝอแต่ถ้าให้ออยเลือกระหว่างสองอย่างนี้ออยชอบของมูนอาเฮามูนอาเฮาคือแบบ เราชอบอะคือกลิ่นแบบเนี้ยคือกลิ่น กลิ่นไม่แรงไม่ฉุนกลิ่นหวาน เหมาะสำหรับผู้หญิง เรียบร้อยหรืออาจจะไม่เรียบร้อยคือแบบเป็นสาวหวานแบบมองเข้าไปในซีรีส์เกาหลีคือเป็นผู้หญิงแบบนั้นหรือแบบ คือนึกสภาพแบ็คพิงแล้วเป็นน้องลิซ่าเออนึกสภาพแบ็คพิงแล้วเป็นน้องลิซ่าใช่มันเป็นกลิ่นแบบนั้นส่วนอันนี้ก็คือยกเป็นให้เจนนี่ยกเป็นให้เจนนี่คือแบบกลิ่นนางจะออกแบบอินเตอร์อินเตอร์แล้วก็กลิ่นแบบเซ็กซี่สายฝอนิดนึงอะเออ เนี่ยอืมกลิ่นยังไอ้นี่อยู่เลย ถ้าใครสนใจก็สามารถเดินเข้าไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และ สามารถหยิบจับหาซื้อได้นะคะก็มีขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเออออยไม่มั่นใจว่าทุกสาขาไหมแต่โดยส่วนมากเขามีนะคือแบบถ้า เซเว่น อีเลฟเว่น อันไหนที่สาขาใหญ่อะเขาอะจะมีครบแบบทุกอย่างนะพวกลิปสติกพวกแบบครีมพวกอะไรแบบซองอะนะเขาจะอยู่โซนนั้นนะรีบไปหาจับจองกันได้เลยราคาก็ย่อมเยานะคะแล้วก็พกพาสะดวกใส่กระเป๋าไปเติมข้างนอกได้ด้วย แล้วอยากจะบอกว่าจากการที่ออยกำกำอย่างนี้นะเขาให้ปริมาณที่เยอะมากซองนี้สี่สิบเนี่ยคือซองละสี่สิบกรัมเขาให้ปริมาณนี้เยอะมากคือหนึ่งอาทิตย์ถ้าทาทุกวันแขนขาไม่หมดออยว่าถ้าทาแขนขาทุกวันน่ะน่าจะได้ร่วมสองอาทิตย์เลยทีเดียวในราคาสี่สิบเก้าบาทนะคะ โอเคค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วฝากติดตามคลิปต่อไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยว่าออยจะมารีวิวอะไรนะคะส่วนวันนี้ลาไปก่อนแล้ว อันนี้ก็หอมแต่อันนี้เราชอบอันนี้มากกว่าด้วยเทสจมูกของเราเราชอบอันนี้ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะคะ เราเริ่มทาโลชั่นน้ำหอมกันตั้งแต่ แปดโมง ฝั่งนี้เป็นของ Moon R House แล้วก็ฝั่งนี้เป็นของ Face to Face เรามาทดสอบ เรามาทดสอบกลิ่นกันว่ากลิ่นเขายังอยู่ดีไหม กลิ่นหอมมันยังอยู่นะคะ มันผ่านคือแบบ เก้า เฮ้ยไม่ใช่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เกือบสี่ชั่วโมงอะ คืออีกประมาณไม่เกินห้านาทีก็จะสี่ชั่วโมง แล้วมันสามารถเติมน้ำหอมได้ด้วย ส่วนอันนี้คืออยากจะบอกว่าเมื่อเช้าตอนที่ทาแขนนะคะ ดมไปดมมาเราชอบ Face to Face อะฝั่ง Face to Face มันเหมือนน้ำหอมแบบยุโรปเหมือนแบบ counter brand แบบยุโรปเป็นกลิ่นแบบน้ำหอมที่อยู่ในห้างอะส่วนอันนี้ก็บอกเลยว่ามันเป็นสายเกาหลีอะเออหวานแบบแบบสาวเกาหลีอะแต่เมื่อเช้าด้วยอารมณ์ไหนไม่รู้ชอบฝั่งนี้เฉยเลย คือกลิ่นมันหรูอะ คือสรุปง่ายๆเลย น้ำหอม โลชั่นน้ำหอมใน เซเว่น อีเลฟเว่น ราคาถูกแล้วดีจริงนะคะ แล้วผ่านไป สี่ ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงกลิ่นยังติดหอมทนนาน แต่ถ้าใครอยาก ตอนนี้กลิ่นมันเหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ ชั่วโมงไม่ขี้เหร่นะ แต่ถ้าใครอยากให้มันกลิ่นหอมแรงๆก็เติมระหว่างวันก็ได้นะคะ